ดีใจมากนะครับ ก็เพลงกุหลาบได้เป็น viral song นะครับเข้าชิงไวรัลสาขาไวรัลนะครับ ก็ขอบคุณน้องก้านตองด้วยน้องสรันด้วยอาจารย์แบงค์ด้วยนะครับ ทีมงานกุหลาบทุกคนเลยที่ทำให้เพลงนี้กลายเป็นไวรัลใน TikTok ครับผม
ไวรัล ครับเป็นกระแสนิยมมากเลยเนาะสำหรับเพลงกุหลาบพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ แล้วก็มันก็เป็นน่าจะเรียกได้ว่าเป็นอีกเพลง ที่ภูมิใจมากในชีวิตการทำงานของตัวเองเลยครับ
ครับ อย่างคอนเทนต์ในปีนี้หรือว่าปีหน้าต้นปีแล้วพี่ก๊อฟมองไว้คอนเทนต์แบบประมาณไหนอะไรยังไงสำหรับที่จะเจอแฟนคลับใน TikTok ครับ
จริงๆ ตอนนี้ชอบคอนเทนต์ไทยรีมิกซ์มากๆนะครับเพราะเพลงรู้สึกว่าจังหวะเพลงไทยรีมิกซ์เนี่ยทำอะไร
อ๋ อ
ก็มาเป็นไวรัลใน TikTok หมด ไม่ว่าจะเป็นเพลงธรรมดาของ Diamond เองนะครับผมจากที่เป็นฮิปฮอปก็ฮิตไปช่วงหนึ่ง แต่พอเอากลับมารีมิกซ์เป็นไทยรีมิกซ์มันก็กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกเลย ผมคิดว่าจังหวะไทยรีมิกซ์เป็นจังหวะที่น่าสนใจมากที่จะทำให้เป็นไวรัลในปีนี้
อย่าง follower ของช่องพี่ก๊อฟก็ประมาณจะ300,000แล้วเรามีอะไรแบบเสิร์ฟหรือคุยกับแฟนคลับในนี้เป็นพิเศษไหมเวลาเขาเข้ามาแฟนเพลงแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาคุยทักทายในช่องพี่ก๊อฟเวลาไลฟ์อะครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็ช่องของผมก็เข้ามาใน TikTok FHERO ได้เลยนะครับ
ครับ
F Hero แล้ว ก็อยากจะฝากติดตาม TikTok ปีนี้ของช่อง F Hero ทั้งปีสนุกแน่นอนครับ
ครับจะมีเป็นแบบไปเดี๋ยวนี้มีปักตะกร้าเนอะพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวกำลังจะทำเป็นรายการสัมภาษณ์แรปเปอร์นะ
อ๋อครับ
ไม่ได้จะเป็นรายการแบบเพลงอย่างเดียว
เออ
นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คอนเทนต์ของ TikTok เขาหลากหลายมากแล้วก็มีอิทธิพลกับสื่อมากๆเลยทีเดียว
ครับ
ก็เดี๋ยวอาจจะทำรายการอะไรที่มันสนุกสนานให้มากขึ้นครับ
มากขึ้น
แขกรับเชิญจะประมาณไหนอะไรยังไงครับผม
ตอนนี้น่าจะเริ่มกันที่ฮิปฮอปก่อนนะครับ
มีเล็งไว้ไหมพี่ก๊อฟ
จะน่าจะเริ่มกันที่แรปเปอร์ก่อน
อ๋อ
ว่าจะทำรายการสัมภาษณ์แรปเปอร์ก่อนครับ
ครับ
งานเพลงที่ไปทำไปต่างประเทศมาครับผมพี่ก๊อฟ
ครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างของเราที่ว่างานมันไป
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ปีหน้าปล่อยเยอะเลย
ได้
ปีนี้กุหลาบเพลงเดียวก็จุกแล้ว
เออ
ทำให้ไม่มีเวลาไปทำอะไรแล้ว แต่ปีหน้าปล่อยเพลงกับต่างประเทศด้วยครับ แล้วก็จะมีอีกเยอะเลย
โอเคเนาะโอเคครับขอบคุณพี่ก๊อฟครั
นะครับ ขอบคุณมากนะคร บ
พี่ก๊อฟให้น้องน้องถ่ายรูปหน่อยครับ
ับ พี่ถ่ายรูปนะครับครับเด้อพอแล้ว